สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนป่าคันนาบิดรมารดาสร้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ปีใหม่ไทยครับผม มาดูความเจริญของต้นไม้ อากาศหนาวแห้งแล้งนะครับ เป็นเดือนที่เริ่มแล้งนะครับ เดือนนี้ปีใหม่ ต้นไม้ก็กำลังจะเริ่มผลัดใบครับ ต้นโตบ้างสูงบ้างนะครับ ตายบ้าง ปลูกเพิ่มเติมบ้างนะครับ นี่ครับ ปลูกเพิ่มเติม โคโคโบโลครับ ต้นไม้ที่นี่ก็ประมาณ หกปีจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ <coughs> โตไปเยอะแล้วนะครับ ปลวกช่วยกินไม้นะครับ กินเนื้อไม้ กินผิวไม้นะครับ ทำให้เห็นผิวพยุงที่สวยนะครับ ซิลิโคเต้ครับ ได้สักสองปีแล้วครับ ช่วงเช้านะครับ ฝนไม่ตกทิ้งช่วงนานนะครับ แต่ว่าต้นไม้ก็อยู่ได้ เพราะว่ามีความชื้นจากอากาศแล้วก็น้ำค้างนะครับ น้ำค้างยอดหญ้าอย่างเงี้ยครับ น้ำค้างยอดหญ้าครับ ตอนเช้า เพิ่มความชุ่มชื่นให้ต้นไม้นะครับ ในฤดูแล้ง โคโคโบโลนะครับ แล้วก็ มะพร้าวไฟครับ ครับรอยแผลจาก ควายขวิดครับ ควายขวิดลำต้นโคโคโบโลนะครับ มันก็จะเริ่มสมานของมันเองนะครับ ฤดูฝนฤดูอะไรก็จะสมานของมันเอง มันโตแล้วมันก็จะหุ้มของมันเองนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ สามปีครับ สามปีกว่าๆแล้ว สูงประมาณ หกเมตรได้แล้วครับ มะพร้าวออกลูกแล้วนะครับ สวยเลยเนาะ มะพร้าวสองต้นนะครับ สามต้น นี่ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นสละครับนะ อยู่ในโพรงนั้นนะครับ คือต้นสละ เริ่มโตแล้วนะครับ สละ เห็นไหมครับ เห็นใบไหม ต้นสละนะครับ สละก็สองปีกว่าๆ สามปีแล้วมั้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรไว้อัปเดตในปีหน้า สำหรับสวนป่าคันนาบิดอนไมดาสร้างแห่งที่หนึ่งนะครับ ปลูกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็มี ความโตความใหญ่ มี การ เติบโตประมาณนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ